สวัสดีค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ ได้ยกมือไหว้แค่ข้างเดียว มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้แถวบ้านข่อยเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวสิพาชมอันบ้านจากที่มันเป็นฮอยปะฮอยที่บ่ได้ทาสีตะกี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นหลายแล้วค่ะ <laughs> บ้านข่อยดีขึ้นหลาย <laughs> จ้า เดี๋ยวไปชมกัน นี่ <laughs> ค่ะ เมื่อก่อนมันสิเป็นหลังคาธรรมดาเนาะ ตอนนี้เราติดฝ้าเรียบร้อยแล้ว จ้า <laughs> สวัสดีค่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอค่ะ ก็ยากนำเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไคขึ้นแหน่แล้ว บ้านข่อยก็ได้ น่าอยู่ขึ้น แล้วก็ต่อห้องเก็บของออกมาอีกเนาะ ค่ะ ก็ได้ต่อของ ต่อห้องเก็บของ จากเมื่อก่อนสิเป็นฮอยด่างๆ เนาะ ข่อยก็ทาสีอ้อมบ้านทาเรียบร้อยแล้ว แต่หั้งเป็นสีรองพื้นซื่อๆ ค่ะ ส่วนไอ้หลังคาชั่วคราวนี่ก็น้องชายเฮ็ดให้ <laughs> ค่ะ มุงสแลนไว้ก่อน เป็นบังแดดชั่วคราวค่ะ เพราะว่าต้องกลับไปหาเงินอีกก่อน จั่งสิได้มาเฮ็ดให้มันแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเปลี่ยนฝ้าข้างในห้องโถง แล้วก็เฮ็ดในห้องน้องชาย ห้องนอนน้องชาย แล้วก็ครัวค่ะ ยังอยู่สามห้องที่สิต้องปรับปรุงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นถ้ำผู้ชายค่ะ ถ้ำ <laughs> เป็นหม่องเฮ็ดงานเขา <laughs> ค่ะ ก็ส่วนกำแพงก็บ่ทันได้ฉาบแล้วเนาะ เพราะว่าคนที่เฮ็ดให้เพิ่นเขาไปเฮ็ดงานอยู่ค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็สิมีครัวนอกค่ะ ครัวอาหารอีสานเนาะ ค่ะ อันนี้ข่อยเอามาเฮ็ดไว้นี่ก่อนเนาะ พอได้เฮ็ดกินไปก่อน เพราะว่าเฮาเฮ็ดแกงปลาดงปลาแดกจั่งซี้ค่ะ ก็สิเฮ็ดครัวนอกนำเนาะ แต่บ่ทันได้รู้ว่าสิเฮ็ดหม่องใด ค่ะ ก็ดีขึ้นหลายแล้วล่ะ ข่อยทาสีเอง สีอันนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหม่องเก็บแบตเตอรี่ค่ะ ของโซลาร์เซลล์ ไอ้ซั้นพวกหยังนี่ผัวข่อยเฮ็ดเมื่อวานนี่ <laughs> เฮ็ดพอได้ตั้งพะนะ ค่ะ แกเฮ็ดของแกเอง <laughs> ค่อยๆ ปรับปรุงไป <laughs> ผู้ชายเนาะ บ่มีเวียก เขาก็หาแนวเฮ็ด ค่ะ ส่วนไอ้นี่ เขาเจาะหม่องเฮ็ดซั้น เจาะจั่งใดบ่รู้ เจาะฮอดทะลุ <laughs> พ่อใหญ่จอนพี่ว่า <laughs> เจาะคักเจาะเนี่ย สิได้ซ่อมตั๊ว ค่ะ อันนี้เป็นห้องเก็บของเก่าก็เอาไว้อยู่ ไว้เก็บพวกถังน้ำมัน ถังฉีดยาเนาะ อันนี้ก็ตอบกลับมาเที่ยวหน้าก็สิเพิ่มแท็งก์น้ำเนาะ ก็ฮกๆ อยู่ค่ะ มันหลายอย่าง ก็สิเพิ่มแท็งก์น้ำ อันนี้เป็นห้องซักผ้า แต่ว่าทาสีฟ้าบ่ทันได้แล้วค่ะ เฮ็ดเองเนาะ ฝั่งนี้ก็บ่ทันได้ทาแล้วค่ะ มันมื้อใดก็ทาจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ซีเรียสปานใดค่ะ ก็ฮกอยู่จักหน่อย ของมันหลาย บ่ได้เป็นระเบียบ ส่วนอันนี้สวนค่ะ สวนผัวเฮ็ดให้ <laughs> Good morning จ้า พี่จีนตอนนี้บ้านดูดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ค่ะ ก็สวนเนี่ยค่ะ เป็นผัวข่อยอ้อมให้เนาะ แกออกแบบฮั้วให้ <laughs> ค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนแล้ว ส่วนตะไคร่นี่ค่ะ ตะข่ายเอ็นเนี่ย ม้วนละ 300 เองค่ะ เป็นตะข่ายเอ็นค่ะ ถ้าเกิดเราฝังดินลงไปมันก็บ่เปื่อยบ่หยังเนาะ ก็ดีกว่าพลาสติกค่ะ พลาสติกสิแพงกว่าอีกเนาะ ถ้าเป็นตะข่ายเอ็นเนี่ยค่ะ ซื้อมาอ้อม กันหมาซื่อดอกค่ะ บ่มีไก่ดอก มีแต่หมามันมักเข้ามาข่วนค่ะ อันนี้ส่วนนี้ก็น้องชายเฮ็ดให้ มุงบังแดด พอให้มันมีฮ่มค่ะ อยู่นี่ฝนตกติดกัน 3 มื้อค่ะ ค่ะ ส่วนพวกกระบงกระเบื้องพวกนี้ก็สิปูทีหลังค่ะ เนี่ยเนาะ ใกล้สิเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> แต่ไปหาเงินก่อน <laughs> ค่ะ สิได้กลับ เดือนหน้าก็สิได้กลับไปหาเงินละเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ดูดีขึ้นเนาะ ดีกว่าตะกี้อยู่ ตะกี้มันก็เป็นสวนฮกๆ ค่ะ พอดีลองเพาะดอกทานตะวันเนาะ เป็นดอกทานตะวันสีแดงค่ะ ปกติเราสิเห็นสีเหลืองกันเนาะ อันนี้สิเป็นพันธุ์สีแดง ก็เลยมาลองเพาะเบิ่ง มันก็ขึ้นอยู่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ เป็นลูกกลมๆ น้อยๆ ประมาณเนี้ยค่ะ แต่มันหังสิเป็นพันธุ์สีเหลือง อันเนี้ยก็เลยลองเพาะเบิ่ง มันก็ขึ้นดีอยู่ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ คือสิบ่ขึ้นเนาะ เบิ่งท่าทาง ดอกไม้สิขึ้นยากจักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองรวมๆ สิเป็นหลายๆ สี เอามาแต่เมืองนอกนั่นแหละ มันสิดอกใหญ่ ก็ลองเบิ่งค่ะ มีดอกไม้หลายอย่างที่บ่ทันได้ขึ้น คือว่ามันขึ้นหน่อยเดียวก็มีค่ะเนี่ย ลองเบิ่ง ก็ให้พันธุ์ดอกไม้พันธุ์หยังเพิ่นไปลองอยู่ คนข้างบ้านเนาะ ส่วนเบิ่งบักนาว บักนาวข้างบ้านเพิ่นปลูกแหม ได้กินนำเพิ่นนี่ล่ะ งามงามพี่น้อง เบิ่งสวนลาว มีบักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ บักนาวหน่วยส่ำบักส้มโอก็มีค่ะ อยู่ข้างหลังพุ้นล่ะ ข้อยบ่ทันได้ไปเบิ่งของเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นเอามาให้มื้อนั้นสองหน่วย ค่ะ ได้กินนำเพิ่นเนี่ยค่ะ เพราะข้อยบ่มีหม่องปลูก ลาวปลูกไว้ให้ผู้นั้นผู้นี้กิน ไผอยากก็มาเอาซี้นะ ข้างบ้าน หน้าข้างบ้าน พึ่งพากันค่ะ บางทีก็อาศัยเพิ่น เพิ่นก็อาศัยเฮา ก็ดีอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ก็ ทางนี้ก็วางแผนไว้ว่าสิเฮ็ดสระว่ายน้ำน้อยๆ พอให้ได้ลอยเล่นซั้น ก็เลยบ่รู้ค่ะ ต้องเบิ่งงบประมาณนำ ก็เอาสระอันนี้มาไว้ก่อน <laughs> สงกรานต์ก็สิได้แช่นี่แหละ สระพลาสติกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ได้ฉาบแล้วฮั้ว <laughs> ช่างบ่อยู่เนาะ ค่ะ จากเมื่อก่อนสิเป็นฮอยปะเนาะค่ะ ฮอยปะ ฮอยบ่ทันได้ทาสี บ่แล้วเบิดเด้ค่ะ เบิ่งแหน่ สิได้เปลี่ยนหลายอย่าง ฮอยผุๆ ฮอยหยังซะ ค่ะ ข้อยก็เฮ็ดตามกำลังเจ้าของเนาะ มันข้อยก็เฮ็ด มื้อใดข้อยเมื่อยข้อยก็บ่เฮ็ด ไปเรื่อยๆ ค่ะ <laughs> ทางนี้ก็ นี่ค่ะ ต้องทำความสะอาดหลายอยู่ มันเป็นคราบน้ำ ฝนมันตก ฝนตกได้ 3 มื้อติดกัน เมื่อคืนก็ตกค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ดีขึ้นหลายแล้วล่ะ ค่ะ จากเมื่อก่อนนี่ หลังคงหลังคาก็บ่ดี บ่เรียบร้อยเนาะค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นหลายแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะรับแขกหน้าบ้าน <laughs> ค่ะ อันนี้ชุดนี้ถืกเลขดอกจั่งใดเนี่ย <laughs> เงินถืกเลข ถืกเลข 14,000 ซื้อโต๊ะชุดนี้หมื่นเดียว พอได้นั่งเนาะ <laughs> เงินเทวดาก็ซื้อของไว้เวลาเฮาได้เนาะ เป็นของที่ระลึก ค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ส่วนข้างในให้เฮ็ดเรียบร้อยก่อนเนาะ จั่งสิโชว์ให้เบิ่ง <laughs> ประตูหน้าบ่ทันได้เปิด <laughs> บ่ได้เปิดประตูหน้า ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งในครัวก็ได้ว่าสิได้เฮ็ดหยัง เพราะครัวบ่ทันได้มีเคาน์เตอร์มีหยัง แต่ซื้อไม้ไว้แล้ว ซื้อไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าไปเช็คเบิ่งนำอันที่เฮาสิซื้อเป็นชุดสำเร็จเนาะ งบ 200,000 ก็บ่อยู่ค่ะพี่น้อง ที่เป็นเคาน์เตอร์ ค่ะ ครัวข้อยก็สิได้เปลี่ยนเนี่ยค่ะ สิได้เปลี่ยนฝ้าใหม่เบิด สามห้องได้เปลี่ยนฝ้า ข้อยก็ใช้จั่งซี้ไปก่อนค่ะ ค่ะ ใช้แบบนี้ไปก่อน ก็ฮกอยู่จักหน่อย บ่ทันได้เมี้ยนดี เป็นจั่งซี้ไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ มันบ่ได้มีเคาน์เตอร์เนาะก็เฮ็ดกินยากอยู่ลางเที่ยก็ได้ แต่ข้อยก็เฮ็ดได้ เนาะ หลายๆอย่างก็สิได้เปลี่ยน ส่วนในห้องนั่งเล่นก็ ค่ะสิได้เปลี่ยนฝ้าเนี่ยค่ะมันเป็นฝ้านี่ พวกแมงมันเข้าได้คือเก่า เนาะ แล้วก็ห้องน้องชายก็เป็นฝ้าแบบเดียวกันฝ้าเก่าฝ้าแขวน ค่ะก็สิได้เปลี่ยนเทื่อเดียวเนาะ หลายอย่างค่ะพี่น้อง มีใช้แต่เงินเนาะ หานำบ่ทันห่างเที่ยก็ได้ นี่ล่ะ งบน้อยเราก็ต้องทำใจ <laughs> บ้านเจ้าของแบบงบน้อยเนาะ เฮ็ดตามแรงเงินเจ้าของ ค่ะพี่ ขอบคุณหลายๆเนาะที่ ติดตามค่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะที่ยังติดตามกันอยู่ ค่ะ จั่งใดจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า <laughs>